สวัสดีครับ วันนี้เชฟกระทะพังนะครับนำเสนอ ราดหน้าเส้นใหญ่ ปลาหมึก ใส่เห็ดเป๋าฮื้อ เดี๋ยวไปดูส่วนประกอบกันครับ มาต้องทำให้กระทะพังครับ ส่วนประกอบก็มีเส้นใหญ่นะครับจะเป็นเส้นอื่นไม่ได้เส้นใหญ่นี่เราต้องไปซื้อตลาดนะครับบอกแม่ค้าอย่างผัดนะฮะ อย่าไปเอาตามร้านอะไรต่างๆที่ห่อมาอะไรเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นร้านที่ไว้ใจกันอย่างเช่นตลาดสามย่านหรือเยาวราชจะได้เส้นที่ดีนะครับ มีปั๊บ กระเพาะปลาเนี่ยนะฮะ แดกดีนะครับอันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นเห็ดเป๋าฮื้อคะน้านะครับอันนี้ปลาหมึก นี่แป้งมันนะฮะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันหอยเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำนะครับ เราจะผัดเส้นก่อนผัดแบบไม่ใส่ซีอิ๊วนะครับผัดแบบกระทะพัง ไปดูไปชมกันครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับวันนี้เราจะใช้น้ำมันหมูนะครับในการผัดเส้น นี่นะครับน้ำมันหมูเจียวไว้ ใส่นิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะฮะ ใส่เส้นลงไปเลยครับไม่ต้องใส่ซีอิ๊วนะครับคั่วให้กลิ่นไหม้กระทะได้เลยนะครับ เชฟกระทะพัง นี่แหละครับเริ่มหอมแล้วครับเดี๋ยวกลับไปกลับมาอีกสองทีนะครับใช้ได้เลย ผัดแบบไม่ใส่ซีอิ๊วครับ ผัดเส้นใส่เรียบร้อยแล้วเราก็มาผัด ตัวซอสนะครับใส่กระเทียมลงไปหน่อย พอดีเมื่อวานหวยแดกครับถูกวันที่หนึ่งจะซื้อ ขาตั้งแม่งเลย วันนี้ใช้มือไปก่อนฮะใส่ปลาหมึกก็ ผัดให้ปลาหมึกสุกดีนะครับเดี๋ยวใส่คะน้าใส่เห็ดลงไปครับ ใส่คะน้าเห็ดลงไปครับ ผัดให้เข้ากันดีนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะครับผัดพอจะสุกแล้วใส่น้ำครับ เดือดดีแล้วนะครับแล้วก็เตรียมแป้งมันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใส่กระเพาะปลาลงไป ใส่ลงไปเลยครับ นี่นะฮะ รอให้กระเพาะปลามันซึมเข้าน้ำก่อนแล้วก็จะใส่แป้งมันไปก็ จบนะครับรับประทานได้นะครับ เป็นเส้นใหญ่ราดหน้าปลาหมึกกระเพาะปลากับเชฟกระทะพัง ใส่แป้งมันจนข้นดีแล้วนะครับตักใส่จานพร้อมรับประทานเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ราดหน้าเส้นใหญ่ ปลาหมึกกับ กระเพาะปลานะครับ ดูก่อนนี่กระเพาะปลา นี่ปลาหมึกใส่พริกไทยเรียบร้อยนะครับ รับประทานกับพริกน้ำส้มนะครับ โอเคครับไปทานกันครับ เดี๋ยวพบกับเมนูต่อไปนะครับได้ในเมื่อใจอยากจะทำครับกับเชฟกระทะพังนะครับบายณดุลมริสันครับ